ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในเรือรบที่โดดเด่นและมีความหมายลึกซึ้งที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ USS New York LPD 21 เรือเอกพลขึ้นบกสะเทินน้ำสะเทินบกที่สร้างขึ้นจากเหล็กที่ได้จากซากตึก World Trade Center หลังเหตุการณ์เศษ9/11 USS New York เป็นเรือในชั้นซานอันโตนิโอคลาสซึ่งถูกออกแบบมาให้ทำภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงทหารยานพาหนะหรืออุปกรณ์สู่พื้นที่ปฏิบัติการ โดยชื่อของเรือลำนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและเป็นเกียรติแก่เมืองนิวยอร์ก สำหรับรูปลักษณ์ภายนอก USS New York มีขนาดยาวประมาณ 208 เมตร กว้างประมาณ 32 เมตร มีระวางขับน้ำเต็มที่ราว 25,000 ตันจุดเด่นที่หลายคนจำได้ดี คือหอเรือที่มีเส้นสายทันสมัย สะท้อนแนวคิดล่องหนต่อเรดาร์ stealth design เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรู นอกจากนี้บริเวณหัวเรือยังใช้เหล็กกว่า 7.5 ตันที่มาจากซาก World Trade Center ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจของเรือลำนี้ ภายในตัวเรือถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทหารนาวิกโยธินมากถึง 700 นายมีห้องพักห้องควบคุมห้องพยาบาลขนาดใหญ่รวมไปถึงพื้นที่สำหรับอากาศยานอย่างเช่น เฮลิคอปเตอร์ CH-53C Stallion และ MV-22 Osprey ในลานบินด้านท้ายเรืออีกทั้งยังมีโรงเก็บและสลิปเวย์สำหรับยานสะเทินน้ำสะเทินบกเช่น LCAC Landing Craft Air Cushion ด้านสมรรถนะ USS New York ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้าแบบไฮบริดทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 22 นอต หรือราวๆ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการไกลถึง 8,000 ไมล์ทะเล ทำให้เรือลำนี้สามารถเดินทางไปปฏิบัติภารกิจทั่วโลกโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง อีกทั้งยังติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบเรดาร์ทันสมัย และระบบสื่อสารครบวงจร USS New York ไม่เพียงแค่เป็นเรือรบธรรมดาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความเสียสละและการฟื้นตัวของชาวอเมริกันหลังจากเหตุการณ์เศษ9/11 โดยเรือลำนี้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ภารกิจทางทหารและการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรทั่วโลก สุดท้ายนี้ USS New York คือบทพิสูจน์ว่าแม้จะเกิดความสูญเสีย แต่จากเถ้าถ่านของโศกนาฏกรรมก็สามารถก่อให้เกิดพลังแห่งความหวังและการปกป้องได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SPIN ZONE แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ